ลองจินตนาการว่าเรากำลังยืนอยู่ริมลำธารที่เงียบสงบ อากาศเย็นสบายและสดชื่น ทีนี้ลองนึกภาพตามนะ ใต้น้ำนั้นมีปลาคาร์ฟเป็นแสนตัวกำลังว่ายวนไปมาอย่างมีชีวิตชีวา สีแดง สีทอง และสีขาวของพวกมันสะท้อนกับแสงแดด ระยิบระยับเหมือนอัญมณี มีชีวิตที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำ ฉันเฝ้าดูปลาคาร์ฟที่บิดตัวไปมา ชนกันบ้าง พุ่งตัวบ้าง ทำให้เกิดระลอกคลื่นที่ส่องประกายไปทั่วจนถึงริมฝั่ง รู้สึกเหมือนมีงานเทศกาลใต้น้ำเลยนะ โดยที่ปลาแต่ละตัวก็เพิ่มพลังงานของตัวเองเข้าไปในฝูง แต่ธรรมชาติก็มักจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เสมอ เหนือขึ้นไปบนท้องฟ้า เงาหนึ่งทอดผ่านลำธาร นั่นคือนกเหยี่ยว ที่กำลังบินวนอยู่ สายตาอันคมกริบของมันจ้องไปที่ฝูงปลาที่กำลังว่ายวนอยู่เบื้องล่าง ทันใดนั้นปลาคาร์ฟก็สัมผัสได้ถึงอันตราย น้ำก็ปั่นป่วนวุ่นวายเมื่อเหยี่ยวโฉบลงมา กรงเล็บของมันกางออกในพริบตาเดียว มันก็คว้าปลาตัวหนึ่งที่โชคดีไปได้ แล้วก็บินจากไปได้อาหารเย็นในทันที ลำธารกลับสู่ความสงบปลาคาร์ฟมารวมกลุ่มกันอีกครั้ง ว่ายวนไปมาเป็นวงกลม จังหวะของชีวิตยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อได้เห็นภาพนี้ ฉันก็นึกขึ้นได้ว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิดต่างก็มีบทบาทในการเต้นรำที่มีชีวิตนี้ ไม่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟคาร์ฟนก หรือแม้แต่น้ำเอง มันคือเรื่องราวของความงดงาม การเอาชีวิตรอด และความสมดุล ทั้งหมดนี้ก็นี้เกิดขึ้นที่นี่ ในใจกลางของธรรมชาตินี้เองโซมเตนไฮครั้งหน้าถ้าคุณเห็นลำธารลองมองดูใกล้ๆนะ คุณอาจจะได้เห็นการแสดงที่แสนมหัศจรรย์และน่าตื่นเต้นนี้ก็เป็นได้